สวัสดีครับ
พบกับ
กีตาร์สวัสดีใช้แล้ว
<laughs> วันนี้เรามาเที่ยวที่ ที่ไหนครับ
เขา
ม่อน ม่อนอะไร
ว่างแจ่ม
ม่อนแจ่มนะครับ วันนี้เรามานอนค้างคืนที่ม่อนแจ่มนะครับ บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยว สายกล้องออกไปดูข้างนอกนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ อุ้ยแล้วก็มีเสียงพลุคนมีจุดพลุด้วยป๊าป๊าก็ซื้อพลุมาให้นิวตันเพื่อจุดด้วยนะครับสองอันนะครับ นี่คือพลุของเรา เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาจุดพลุอีกทีนึงนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังเรากำลังย่างกุ้งอยู่นะครับ เรากำลังย่างกุ้งอยู่ นี่กุ้งตัวใหญ่น่าน่ากินมากเลย นี่ครับโอ้ยไหม้แล้ว ไหม้แล้ว
โอ้หลุดแล้วโอ้ดิ
นี่กุ้งตัวใหญ่
เอามาเขาจุดพลุเสียงดังมากเลย
เฮ้ยเสียงดังมากเลยใช่ไหมเสียงกุ้งเอ้ยไม่ใช่เสียงพลุ
มาเมาแล้ว
<laughs> เสียงกุ้งที่ไหน <laughs> เสียงพลุคนเขาจุด
เสียง เสียงหมา
ฮะ เอ้ยเสียง
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงกู
เสียงพลุเออป๊าป๊าก็งงเอ๊ะป๊าป๊าพูดผิดป๊าป๊าบอกว่าเสียงกุ้งมันไม่ใช่เสียงกุ้งมันเป็นเสียงพลุ
เสียงกุ้ง
นี่กุ้งโอ
เออ้
ยกุ้งตัวใหญ่มาก
เออ
นี่เรายังไม่ได้กินหมูกระทะกันเลยนะนิวตัน นิวตันกินกินข้าวหรือยังอ่ะ
กินแล้ว
กินแล้วป๊าป๊ากับมามียังไม่ได้กินเนี่ยป๊าป๊ามีมีหมูกระทะมาด้วยนะเนี่ยชุดหมูกระทะตอนนี้กำลังย่างกุ้งไปก่อน ย่างกุ้งไปก่อนแล้วก็ทำข้าวจี่นะแต่ข้าวจี่กินไปหมดแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะทำหมูกระทะนะครับตอนนี้ หุย กุ้งดำมากเลยอะ
อ่ะเออเออผีหลอก
ฮะ ไปไหนผีหลอกที่ไหนอีกล่ะ
ผีกุ้ง ผีกุ้งกุ้งกระต่าย
ผีกุ้งอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับอากาศเย็นๆนะครับประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศานะครับ บนภูเขานะครับ แล้วก็จะมี ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่พักหลายคน มีแสงไฟสวยมากๆเลยนะครับ นิวตันหนาวไหมวันนี้
ไม่หนาว
ไม่หนาวเลยวันนี้นิวตันอาบน้ำหรือยังอ่ะ
อาแล้ว
โอ้ยหอมไหมตัวหอมไหมวันนี้ หอมมาก หอมมากเลยตอนนี้ตั้นมามาพักที่แคมป์นะครับที่
แคมปิ้ง
ที่ไหนนะแคมปิ้งนะครับตอนนี้ วันนี้นิวตันนอนที่กระโจมนะครับ
อาบน้ำแบบไหนนะคะ
เป็นกระโจมนิวตันอาบน้ำตรงไหนนะ นิวตันอาบน้ำตรงไหน นี่เป็นอ่างกุชชี่
ป๊าป๊าถ่ายรูปตรงนู้น
ไหน
ป๊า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 อย่าเข้ามา
ว้าวนี่คือที่พักของนิวตันนะครับตอนนี้นิวตันอยู่ด้านในกำลังดูดูอะไรไม่รู้อะดู iPad เหรอ ดู iPad แล้วก็มีที่นอนนี้เราเอาผ้าห่มมาด้วยเผื่อกันหนาวนะครับ นิวตันดูที่ดู iPad ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ป๊าป๊ากับมามี ก็จะมาชมบรรยากาศตอนกลางคืน อุ้ยกุ้งไหมยังเนี่ย กุ้งไหมยัง
กุ้งเหม็น
ฮะ
กุ้งเหม็น
กุ้งเหม็น
นี่กุ้งไหม้หมดแล้วนี่
อุ้ยกุ้งน่ากินมากเลย วันนี้ซื้อมาทั้งหมดเก้าตัวนะกุ้งตัวใหญ่มาก นิวตันจะกินกุ้งกับป๊าป๊าไหม กินไหม ไม่กิน โอเค ดีมากเลย
ครับพี่พี่
ป๊าป๊าก็จะได้ไม่ป๊าป๊าก็จะได้แบบกินสองคนกับมามี กินสองคนกับมามี ว้ายกุ้ง นี่
รอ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 
นี่
บ้าค่ะขอโทษอีกขอโทษขอโทษ
อะไรนะ
คอนเทนต์อีก
นิวตันพาป๊าป๊าไปดูในห้อง ห้องพักหน่อยได้ไหมอุ้ยเสียงอะไรตกใจ โอ้ยตกใจ
เสียงกุ้ง
เสียงพลุเสียงเสียงพลุไม่ใช่เสียงกุ้ง โอ้ยเสียงพลุ โอ้ยเสียงพลุมาจากไหนนะ โอ้ย หมดแล้วนิวตันพาไปป๊าป๊าไปดูในห้องพักของนิวตันหน่อยว่ามีอะไรบ้างในห้องไปดูสิ
เอาไปไม่ได้ลิ้นนี้
ไปดูกระโจมเลยสิว่ามันอยู่ตรงมันมีอะไรบ้างโอ้เปิดประตูเข้าไปนะครับ ไหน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  เอาพอเข้ามาเสร็จปุ๊บ อ๋อมันมีมันมีกระเป๋าของเรามาไว้ไว้รอแล้วใช่ไหมก็มีกระเป๋านิวตันด้วยแล้วก็มีแอร์ มีมีกระเป๋า ตุ๊กตาหมี มีขนมด้วยอันนี้เป็นส่วนตัวของนิวตันเลย ใช่ไหม
จ่ายจ่าย
โอเค เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนแล้วก็มีโอ้อันนี้เอาผ้าห่มมาจากบ้านเลยนะเป็นผ้าห่มโดเรมอน ของป๊าป๋าเองใช่ไหม
ใช่
นอนสบายไหมลูก
สบาย
ว้าวนอนต่ออีกคืนหนึ่งไหม
ต้องใส่อีกข้างหนึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอไอ้แล้วหมูเด้งมันไปไหนนะ
ใช่
หมูเด้งมันไปไหน เอ้า ทำไมหมูเด้ง ทำไมหมูเด้งมันมาอยู่ตรงนี้ได้อะ
หมูที่มันวาบได้อ่ะ
ฮะ อะไรนะ
หมูที่มันวาบอ่ะ
มันวาร์ปเหรอ มันวาร์ปขึ้นมาได้ไงอ่ะ งงมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปแฟนไม่ต้องไปพาอาบน้ำแล้วก็ออกมานอน
อ๋อพาไปอาบน้ำด้วยเหรอแสดงว่าหมูเด้งไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยต้องพาไปอาบน้ำเลย อ่า นี่พอพอเราดูจาก พอเราดูจากตรงบริเวณนี้ใช่ไหม ข้างนอกมันก็จะเป็น มันก็จะเป็นวิวสวยๆนะ แล้วก็จะมีเนี่ย ตรงที่หมามีกำลังกำลังทำกุ้งอยู่
มีแอร์ด้วย
กำลังจ้างหมูกระทะอยู่
มีแอร์ด้วย
ใช่ป๊าป๊าดูไปแล้วเมื่อกี้ ชอบไหมลูก
ชอบ
ชอบ ชอบมากไหม
ชอบมากมาก้
โอ วันนี้เราจะนอนตรงนี้กันนะครับ นิวตันจองที่ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วป๊าป๊านอนไหนเนี่ย ป๊าป๊านอนไหน นิวตันให้ป๊าป๊านอนไหนอะครับ
นอน
ฮะ
นอนนี่
อ๋อนอนข้างบนนะ นิวตันนอนข้างล่างเหรอ
นอนข้างบน
อ๋อ นอนข้างบนเหมือนกัน โอเค โอ้โหอันนี้ก็คือบรรยากาศที่เรามามานอนในกระโจมนะครับ ที่ม่อนแจ่มนะครับ ม่อนแจ่มนะครับอันนิวตันครับ นิวตัน เรามาเรามา bye bye เรามา bye bye แฟนคลับนิวตันก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมอะไรนะ
ฮัลโหลกดแชร์
กดอะไร
กดกระดิ่ง
กดอะไร
กด
ไลค์
ไลค์
ติดตามนิวตัน
ติดตามจะทำพลังใจให้ยิปตันด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ นิวตันสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับกับโอ้